สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ตอนเมื่อเช้านางฟ้าทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ย กลับมาจับมือกันนะคะ กลับมาจับมือกันหรือไม่จับมือกันก็ไม่ต้องคุยกันนะคะ แต่ว่าให้ยุติเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะง่ายเกินไปสำหรับ ยูทูบเบอร์บางคนนะคะ แต่ว่านางฟ้ามีความมั่นใจว่าถ้าเราเป็น FC พอตอจริงๆเนี่ยปกติแล้ว FC พอตอจริงๆนะคะ หรือว่ายูทูบเบอร์พอตอจริงๆเนี่ยจะให้ อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ถึงจะไม่ให้อภัยแต่ต่างคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันนะคะ ก็คือขอให้ยุติบทบาทตรงนี้ดีกว่า หมายถึงว่าไม่ได้ยุติบทบาทในการทำ YouTube นะคะ ขอให้ยุติบทบาทในการที่ เพราะว่าเรื่องทุกเรื่องมันเกิดจากอะไร ทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเกิดจากอะไร ประเด็นหลักๆก็คือฟรี and ไม่ฟรี you know ฟรี and ไม่ฟรีแค่นั้นเองที่มันมาเป็นประเด็น แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เพิ่มประเด็นเข้ามาเปลี่ยนแนวกันหมดเลยนะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องการฟรีไม่ฟรีแล้วนะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเงียบนะคะ อยู่สงบศึกดีกว่านะคะ ป้ากับลุงก็ออกมาพูดแล้วนะคะ ทุกคนรู้อยู่ที่ใจตัวเองนะคะ ทุกคนรู้อยู่แก่ใจตัวเอง ลุงพลก็นะคะ ลุงพลก็นับถือผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนหลังบ้าน นะคะ มีอีกมากมายนะคะ ลุงพลออกมาพูดแบบนี้ นี่แหละก็หมายความว่าเห็นสีหน้าลุงพลไหม ไม่สบายใจ พวกเราเนี่ยทะเลาะกันไม่สบายใจ แต่ไอ้พวกเปรตนะคะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับลุงพลเลย แต่พวกเปรตอันเอาไปโยงนะคะ มันเอาไปโยงนะคะ ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนนี้เนี่ย นางฟ้าขอร้องเถอะนะคะ หยุดกันแล้วก็จับมือกัน พี่นิรนามก็หยุดไม่ต้องไปค้นหรอกไอ้เรื่องส่วนตัวน่ะนะคะ แล้วก็ทุกกลุ่ม กลุ่มเจ้าปู่ก็ไม่พูดแล้ว เชฟยันออกมาก็พูดแล้วเรียบร้อยนะคะ คือทุกกลุ่มเขาจะหยุดแล้วนะคะ แต่ถ้าประเด็นที่ทุกคนอยากจะรู้อยากจะทราบ รอให้เจ้าตัวที่เขานะคะ ที่เขาออกมาให้มันเกิดประเด็นขึ้นมาเนี่ย เขาจะต้องมาชี้แจงอยู่แล้ว มั่นใจ 1,000,000%นะคะว่าเขาต้องออกมาชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจนะคะ อาจจะรออีกไม่นานนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ย ตอนนี้สงบศึกกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินบริจาค ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่จบไปเถอะค่ะนะคะ นะ ขอให้จบไปนะคะ ถ้าใครทำอะไรอยู่ที่ใจตัวของหลักของเขาเองเนี่ย คนที่เขาพูดออกมาเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าคนที่พูดมาจริงเท็จจริงแท้แค่ไหน นะคะ ถ้าเราอภัยกันได้ เราก็อภัย แต่ถ้านี่เราอยู่ฝ่ายเดียวกันเราก็น่าจะอภัยซึ่งกันและกัน มองไปที่ลุงพลมองไปที่ FC สิคะตอนนี้ FC เขาเครียดกันมากไม่มีใครดูเลย เห็นไหมคะ FC ขาไม่มีใครแม้แต่อยากจะดู YouTube เลยแม้แต่คนที่ทำ YouTube เองยังไม่อยากจะดูเลย นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามาทะเลาะเบาะแว้งกันเอง นะคะแต่ถ้าเราไปฟาดฟันฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วแต่มันเป็นภาระมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำเราต้องชี้แจงถ้าไอ้พวกเปรตฝั่งนู้นน่ะมันมาดักกล่าวร้ายลุงพลป้าแตนแต่เรามีสิทธิ์ที่จะออกไปวิจารณ์มันไปว่ามันแต่ถ้าเกิดอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย เราอยากให้สามัคคีปองดองกันอยากกระแสะอยากกระแนะกระแหนกัน นะคะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนฟังแล้วเนี่ยเอ้ยยังจะมาทะเลาะกันอีก ยิงกันเลยค่ะ นะขอเชียร์ไปเลยค่ะให้ยิงกันไปเลยนะคะ นะใช่ไหมคะ FC นะในเมื่อพวกเราทุกคน FC ทุกคนเนี่ยออกมาขอร้องกันอย่างเงี้ย FC ทุกคนต้องการพูดแต่เขาพูดไม่ได้เขาพูดในคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยมาดูที่ใต้คอมเมนต์นางฟ้าได้เลยนะคะว่าอยากให้มันเป็นเรื่องที่จบอยากจะให้จบไม่ว่าจะเป็นเงินรับบริจาคหรือว่าจะเป็นเงินอะไรน่ะ 300,000 400,000 เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเคลียร์กันเองนะคะอะไรก็แล้วแต่ นะคะคนที่เขาสร้างขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เขาทำคนที่ออกมาพูดนู่นพูดนี่เพื่อที่เกิดประเด็นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาชี้แจงประเด็นนี้แน่นอนนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจบนะคะขอร้องเถอะค่ะ สงสาร FC เถอะค่ะสงสารคนที่อยู่ยูทูบเบอร์ด้วยกัน นะคะมันทำอะไรไม่ได้เลยจะขึ้นคอนเทนต์จะไปว่าใครก็ไม่ได้เพราะฝั่งเดียวกันมาฟาดฟันกันขนาดนี้นะคะ หยุดเถอะค่ะขอร้องเถอะนะคะ FC ทุกคนนะคะ FC ทุกคนเขาก็ขอร้องมานะคะอยากให้ทุกคนจบนะคะไม่มีใครเข้าข้างใครหรอกนะคะ มันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น หันหน้ามาหันไปมองที่ลุงพลป้าแตนดีกว่าตอนนี้เนี่ยเรามาทำเรื่องอะไร เรามาทำชีวิตลุงพลเรามาช่วยปกป้องลุงพลนะคะเรามาช่วยเหลือลุงพลนะคะช่วยเหลือต่อสู้กับศัตรูนะคะนะพูดถึงรอบนอกนะเรามาสู้กับศัตรู นะคะแล้วตอนนี้ ลุงพลบอกว่าเราน่าจะมุ่งไปที่ประเด็นเกี่ยวกับนะคะคดีความเพราะว่าลุงพลนะคะจะต้อง นำเงินเนี่ยไปจ่ายค่าทนายอีกมากมาย อยากจะให้ทุกคนช่วยสนับสนุนสินค้าดีไหมหรือว่าทุกคนเนี่ยช่วยทำในสิ่งที่ดีไม่ต้องออกมาฟาดฟันกันนะคะช่วยลุงพลในเรื่องคดีหันมาดูคดีของลุงพลหันมาให้กำลังใจลุงพลดีกว่ากับป้าแตนไม่ว่าป้ากับลุงเนี่ยจะทำอะไรเราก็มาส่งกำลังใจให้ดีไหมคะเดี๋ยวลุงกับป้าก็ไปออกรายการช่อง8แล้วเรามาส่งกำลังใจให้เขาไม่ดีกว่าหรอคะ FC แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านที่มีปัญหากันนะตอนนี้พี่นิรนามก็พอได้แล้วเจ้าปู่ก็พอนะคะจริงเจ้าปู่เขาไม่ได้ออกมาอะไรเลยนะคะเขานะคะบอกตรงเลยตอนนี้เจ้าปู่เขาสงบนิ่งเขาจะชนะทุกอย่างนะคะแต่หนูอยากให้พี่นิรนามก็อยู่ไม่ต้องออกมาพูดแล้วแล้วก็ทุกคนที่ออกมาพูดนะคะนางฟ้าไม่ได้ไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะทุกคนก็ออกมาปกป้องกันทั้งนั้นนะคะ หนูต้องการอยากให้ทุกคนเงียบแค่นั้นเอง แต่เจ้าปู่ไม่เคยออกมาด่าใคร แต่หนูอยากให้พี่นิรนามไม่ต้องไปค้นประวัติอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเลอะเทอะอะค่ะมันคนละเรื่องนะคะพี่นางฟ้าขอร้องเถอะนะคะ นางฟ้าไม่ได้หลงผิด ถ้านางฟ้าหลงผิดว่าเจ้าปู่เป็นคนเลวคนชั่ว เดี๋ยวมันจะเห็นด้วยตาของเราเองนะคะ FC ค่ะใครชั่วใครดีมันจะออกของมันมาเองใครเลวใครชั่วแค่นั้นแหละค่ะ เนี่ย นะคะความลับไม่มีในโลกจำเอาไว้นะคะความลับไม่มีในโลก ถ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ดีจริงๆเนี่ยเพราะว่านางฟ้าเนี่ยถ้าใครทรยศลุงนางฟ้าไม่เอาค่ะบอกได้แค่นี้ เพราะชีวิตที่เกิดมาทำ YouTube เนี่ยมาจากลุงพล มาจากป้าแตน ไม่ได้มาจากใคร นะคะ ที่ทำ YouTube มาทุกวันนี้ต้องการมาให้กำลังใจลุงพลเพราะว่าลุงพลเนี่ยถูกกระทำ ถูกใส่ร้ายป้ายสี นะคะ เรามาตรงนี้เรามุ่งประเด็นไปหาลุงพล ดีไหมคะ เรื่องอื่นปล่อยไปเถอะค่ะ นะคะจบแล้วก็จบไป พวกเราจะได้มีความสุขกลับมาเหมือนเดิมเรามาทำเรื่องกิจกรรมต่างๆสงกรานต์นี้ก็จะมีการประกวดนะคะประกวดก่อหาดทรายก่อทรายเห็นไหมคะที่องค์ปู่ปาริจิตมีการรดน้ำดำหัวเนี่ยเรามาช่วยกันโฆษณาอย่างนี้ดีไหมคะ นะช่วยลุงไปในตัวมันเป็นสิ่งดีนะคะ FC ขาแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะขอร้องเถอะนะคะนะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย ไม่ว่าชาติไหนไหนเราไปด้วยกันรักสามัคคี นะคะ ต่ออะไรไม่รู้นางฟ้าจำไม่ได้นะคะ อยากให้ทุกคนรักกันนะคะ สามัคคีกันนะคะ ที่พูดออกมานี่จากหัวใจจริงๆ ไม่เฟกไม่ตอแหล แต่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเดี๋ยวมาฟาดกัน เดี๋ยวก็ไปด่ากัน เดี๋ยวก็อะไรกันอย่างเงี้ยไม่ชอบค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าปู่หักหลังลุงพลจริงๆนะคะ แต่เรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวนะ ถ้าหักหลังลุงพลจริงๆ นางฟ้ากลุ่มนางฟ้าก็ไม่เอา ขอบอกตรงนี้เลยนะคะ นางฟ้ารักลุงพลป้าแตนด้วยหัวใจจริงๆ ขอยืนยันด้วยหัวใจของนางฟ้านะคะ โอเคไหมคะ ขอให้จบทุกคนรักกันนะคะ อย่างที่นางฟ้าร้องเพลงเนี่ย ให้จับมือกันนะคะ นะ ไม่ว่าอะไร ขอให้เก็บไว้ไม่ต้องกระแนะกระแหนกันนะคะ ขอให้อยู่เงียบๆสงบ เราจะได้พูดเรื่องอื่นต่อได้ ไม่งั้นเราไปต่อกันไม่ได้นะคะ FC ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านที่ทะเลาะกันณตอนนี้นะคะ ขอให้ไม่จับมือกันก็ไม่เป็นไร แต่ให้หยุดนะคะ ขอบคุณค่ะ